สาวจีนตามรอยสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก อึ้งหนักหน้าคล้ายใบเฟิร์นเป็นอย่างมากค่ะ กลายเป็นคลิปสุดไวรัลเมื่อสาวจีนคนหนึ่งได้เดินทางมาประเทศไทย เพื่อตามรอยภาพยนตร์เรื่องสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก โดยเธอได้โพสต์คลิปลงในบัญชีในคลิปสาวจีนรายนี้แต่งตัวชุดนักเรียนแบบน้องน้ำ และยังไปสถานที่ถ่ายทำต่างๆ ทั้งบ้านและโรงเรียน รวมไปถึงสระว่ายน้ำ สถานที่หลักๆในภาพยนตร์ค่ะโดยเธอได้เขียนบรรยายคลิปเอาไว้ว่าสิ่งเล็กๆที่เรียกว่ารัก ฉันมาตามรอยแล้ว แต่สิ่งที่หลายคนโฟกัสนั้นก็คือสาวจีนคนนี้ เธอนั้นมีใบหน้าคล้ายกับใบเฟิร์นเป็นอย่างมากค่ะ หลังดูคลิปนี้ถูกเผยแพร่ออกไป มีคนเข้ามากดไลค์กว่า สี่หมื่น ครั้งกันเลยทีเดียว